สวีดัสสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็สิมาสิงสถิตอยู่ช่องนี้สักพักหนึ่งเด้อจ้าพี่น้องจ้า ช่องหลักก็คือแบบว่าติดเหลืองป้ายแดง แดงใจวายแล้วจ้า <laughs> เว้าดังบ่ได้เด้อพี่น้อง ลูกฉันนอนหลับแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็สะเดิดเสียงหัวเราะฉันนะคะ โอ้ย ตาลิเตินจ้า มื้อนี้ก็เลยสิมาแบบว่า โอ้ย อยากจะบอกอะไรให้นะ ทุกคนไม่ต้องเสียใจนะคะ ฉันก็จะมาสิงสถิตย้ายบ้านหนีน้ำท่วมมาก่อนละกันนะคะพี่น้องจ้า ของแบบนี้เขาบ่ฮ้อนหัวเราะซ้ำเติมกันดอกพี่น้อง เพราะว่าเราทุกคนจะต้องมีประสบการณ์เรียนรู้จากตรงนี้ บ่ว่าข้อยหรือว่าซุมเจ้าก็คือกัน ทุกคนไม่มีทางรอด <laughs> มื้อนี้ข้อยได้รับบทเรียนอีหยังหลายๆอย่างแล้วนะพี่น้องนะ ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ข้อความหรืออะไรก็ตามแต่ที่โดนไปก็คือข้อความส่ำนั้นล่ะจ้ะพี่น้องจ้า จัดไปจวดๆ ถือว่าเป็นประสบการณ์เรียนรู้เอาละกัน ตกมาแลงแล้วแม่นบ่ หลังจากที่พากันไปร้านอาหารมาแล้วแม่นบ่พี่น้องจ้า ไม่อยากหัวเราะดังนะ เพราะว่าอะไรคะ กลัวลูกกับผัวจะสะเดิดตื่นอีกนะจ๊ะ ให้มันนอนไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิข้อยไปได้เฮ็ดงานน่ะนะ งานหลายโพด <laughs> ข้อยสิเอาซากกับชุละกอกชุละกายข้อยมาถิ่มขยะนะคะ น้องฟ้าก็คือแบบว่า โอ้ ล้อหายไปทางไหน ผู้ใดมันเอาล้อถังขยะฉันไป เอามาคืนเดี๋ยวนี้เลยนะหญิง <laughs> เอามาต่อให้ดิฉันคืนเลย ฉันลากไม่ไหวแล้ว มันหนักมาก ผู้ใดถิ่มขยะก็อย่าฟ้าวหลาย ถิ่มให้มันลงป่องนะพี่น้องจ๋า ฉันได้เก็บนำซุรอบเลย บัดนี้ถิ่มขยะเสร็จแล้วแม่นบ่พี่น้องจ๋า เฮาก็สิไปกัน มื้อนี้เป็นมื้อแรกที่คุณพ่อลองพายใส่ย่าม เอาลูกใส่ย่ามไปตลาดกันพี่น้อง เฮ็ดเจิงเกอะเจิงเกอะอยู่ ข้อยก็ย้านหั้นแหล้ว ย้านจนขนคิงดากลุกพู้นเนาะพี่น้องจ๋า เอาขี่ไปเลยค่ะ บรรยากาศคือแบบว่า โอ้ เย็นสบายใจสบายดาก
บ่แม่นหยังเด้อ บ่ได้ใส่ส่ง
ตั้งแต่ให้สามีซักผ้าซักแพรให้ซักช่วงลิงเสื้อชั้นใน ข้าพเจ้านางสาวอิซุมุรุก็ไม่เคยได้ยินคำว่าค้นหาพบอีกเลยค่ะ ตั้งแต่ผัวซักส่งลิงเสื้อชั้นในให้พี่น้องจ๋า ก็ตามมีตามเลยค่ะ มีก็ใส่ บ่มีก็บ่ใส่ เฮ็ดโตงเตงอยู่จ้า
มื้อนี้
ข้อยก็สิย่างมาตลาด บ่มีหยังดอกพี่น้อง ไปเจอแม่เอฟซี ไปเจอพี่ๆ เอฟซี ก็ขอถ่ายรูปไว้บักอย่างเขินนะคะ โอ้ จะแม่นหันข้อยเขียนคิ้วงามๆ ก็บ่พากันมาถ่ายนะ ซุมเจ้าก็ได้ คิดหั้นนะ อยากกินตำบักถั่วพี่น้องจ๋า จักเป็นแนวใด อยากเอาขี้กระตือเข้าท้องอีกแล้วสู โอ้ย หัวตะหายสยิวกิ้วเอาอีกแล้วสู แต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ก็เลยมาหากุ้ง ป๊าด กุ้งคือโตใหญ่คักแท้ มื้อนี้เฮ็ดเกเรอยู่นะ บ่จักสิอิ่มบ่อิ่มแท้ล่ะสาว เมนูในหัวมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ ข้อยว่าสิตำกุ้งสดใส่บักถั่วนะ บ่ได้กินโดนบักอย่างคักค่ะ บัดนี้ด้วยความที่มันกุ้งโตน้อยพี่น้อง ข้อยก็หยิบเอามาสักโลหนึ่งก่อนนะ ว่าเอาหยิบไปหยิบมามันคือได้น้อยคักกว่าเก่าแท้บัดนี้ โอ้ โอ้ เซาๆๆๆ อย่าหาเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็สิเฮ็ดต้มยำให้ผัวกินนำเนาะพี่น้อง ขากลับบ้าน ว้าย ไปเจอของโปรด ฉันไม่ต้องไปนั่งแควกอยู่ใต้ต้นสนแล้วหญิง ผักอันนี้กินกับส้มบักหุ่งแซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ เขาเรียกว่าผักลิ้นปี่ หรือว่าผักนกเขาทางพี่เขาเอิ้นกัน แล้วบัดนี้ข้อยก็สิมาหาดากกงดากไก่ บ่แม่นของพ่อน้องตะลอนเด้อพี่น้องเด้อ ของเจ้าของเองที่ซื้อกองอุยุอาญาเฮ็ดจูนพูนจีนพีนอยู่เนี่ยจ้ะพี่น้องจ๋า ของผัวบ่ให้มันกินจักอันดอกค่ะ <laughs> เพราะว่ามื้อนี้ข้อยสิเฮ็ดเมนูสุดสวาทพิเศษให้ผัว เป็นเมนูต้มยำกุ้งน้ำแข็ง อะไรล่ะน้ำแข็ง ก็ว่าหม้อมันจะไหม้อีกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แต่อย่างใดแล้วฉันมีสูตรมัดใจผัวมาแบ่งปันให้ทุกคนได้ดูด้วยค่ะ เพราะว่ามีเพื่อนๆ พี่ๆ ถามว่ายายเจ้าเฮ็ดกับข้าวจั่งใด ผัวเจ้าคือกินข้าวจนหมด บ่หมดจั่งใดพี่น้อง มันหิวข้าวก็บ่ได้เฮ็ดกับข้าวมันกินทั้งมื้อ นี่คือสูตรลับสูตรเด็ดเฮ็ดให้ผัวกินข้าวหมดหม้อ บาดใดๆบ่แม่นหยังดอกพี่น้อง บ่ได้เกือผัวนะคะ ให้มันกินเทื่อเดียวมันสิได้กินหมดเนาะ สิแซ่บสิบ่แซ่บมันก็หมดคือเก่า เพราะมันหิวกับข้าวกับน้ำมาเกือลูกเกือผัวเสร็จแล้ว
ซื้อ
จักมันสิได้กินอีกบ่ดอกพี่น้องจ๋า แมวข่อยนะคะ พี่เลี้ยงน้องเต่าลอนก็คือแบบว่านั่งเฮ็ดเป็นตาย้าน เฮ็ดเจิงเคิงอยู่ โอ้ย จะแม่นอ้าปากตาย้าน
เฮาก็
กลับมาฮอดบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ อากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ กลับมาฮอดข่อยก็จัดการมาเลยค่ะ นำซากอสุรกายกุ้งลงมาต้มยำให้ผัวสรุปผัวเสร็จแล้วหมู่โทรนำบอกว่าพาออกไปข้างนอกแน่
ต้มยำ
ไปรับจ็อบพิเศษ ก็จัดไปพี่น้องจ๋า สรุปแล้วก็เลยอุ่นแกงไว้ อุ่นไปอุ่นมาลืมปิดหม้อ สรุปบ่ได้กิน กูได้ขัดหม้ออีกแล้ว <laughs> รอบหน้าถ้ามันไหม้กูบ่ขัดแล้วกูเจิดแม่มลงขยะโลดสู อย่างน้อยก็บ่เป็นหยังค่ะ ยังมีเมนูสุดเด็ดสุดโปรดที่หนึ่งในดวงใจอยู่นะคะ ผัวบ่ได้กินกะอย่ามันแล้วเนาะ กูอิ่มไว้ก่อนละคันค่ะ ตำกุ้งสดใส่บักถั่วนั่นเองจ้ะยาย <laughs> ลูกกับพ่อลูก สบายสบายชิวๆค่ะ บ้านเฮาห้องเรานะคะ กลิ่นปลาร้าที่แบบว่า โอ้โห กรุบไงกรุบๆเลยค่ะพี่น้องจ๋า บอกเลยถ้าผัวกลับมาได้กลิ่นไม่ต้องพูดถึง เปิดแอร์พร้อม <laughs> วันนี้อีแม่ขออนุญาตใส่น้ำปลาร้าแบบว่าเป็นต่อนด้วยนะคะ น้ำปลาร้าดิบแล้วก็น้ำปลาร้าสุกเหมือนเดิมนะคะ แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวคลิปยาวลงให้ใหม่แล้วกัน <laughs> เอามายั่วให้เบิ่งก่อนๆเด้อพี่น้องจ๋า มีสูตรตำด้วยนะ มีหลายคนขอสูตรตำเข้ามาเยอะ เดี๋ยวค่อยลงเป็น EP EP ไปแล้วกัน วันนี้มันหลายโพดพี่น้องจ๋า ก็สิประมาณนี้พี่น้อง เมนูสุดแซ่บสุดโปรดในดวงใจนะคะ ตำกุ้งสดนะคะ บ่กล้ากินหลังจากที่แบบว่า โอ้ย เจออีเลียนในฉากสุรกายปูนะคะพี่น้อง มาค่อยๆจะคอแข็งไปบักอย่างโดดมีฮอดตอนเด้อค่ะ นี่ทีเด็ดและเท็กเจอร์มันอยู่ในใจ คือเว้าเสียงชอบๆ บ่ชอบจั่งใด ถ้าเว้าเสียงดังกูสิได้เฮ็ดงานให้มึงเบิ่งบ่สู <laughs> เจ้าบ่ต้องเสียใจแทนข้อยดอกยาย ขอบคุณหลายๆเด้อ ข้อยก็เสียใจคือกันนะ เฮ็ดจั่งใดได้ สู้ใหม่ล่ะค่ะ ปั้นช่องใหม่ไม่เป็นไรค่ะ สู้ไป ทุกคนต้องมีประสบการณ์เป็นเรื่องธรรมดา คนเป็นครูบาอาจารย์เฮาเขาก็ถืกคือกันพี่น้องจ๋า นับประสาอิหยังครูบาอาจารย์ถืก ลูกศิษย์จิบ่ถืก <laughs> เพิ่นจั่งได้มีความรู้มาศึกษาหาความรู้แล้วก็มาสอนให้ลูกศิษย์นะคะ แต่ว่าถ้าลูกศิษย์ก็มึนค่ะพี่น้อง ถืกจนได้แล้วอาจารย์ก็ตามแก้ให้อีกคือเก่าหั้นตั๊วบาดนี้สู <laughs> แต่ว่าอาจารย์ก็ช่วยชุมสูบ่ได้เด้อ กูจิบอกให้ ติดเหลืองติดแดงมานี่ก็งานเข้าตัวไผตัวเผือก สร้างเพจใหม่แม่งมาเลยค่ะ ไม่รอแล้วค่ะ ลีลารออะไร <laughs>